สบายดีพี่น้อง แม่หมอนซื้อจักจั่นมาเด้อ จักจั่นมาป่น ไปตลาดเห็นจักจั่นก็ซื้อเอามาป่น
ไปทางใดแม่หมอน
20 โตต่อ 10,000 กีบเด้อ
ไปไหน
อยู่ในห้องบ่
เอาหน่อไม้มาให้เด้อ
เอาหยังมาให้
ไม้
สิขั่วจักจั่น
จักจั่น
เอา อันนี้จับกล้อง อันนี้ก็จับกล้อง สภาพเด้อพี่น้อง เอาหยังมาให้
หน่อไม้
เออ เอาหน่อไม้มาให้
ยังอะนะ
เออ ดอกบักใหญ่
อ๋อ จักจั่น
จักจั่นสิขั่วป่น เออ ตาภาพเอาจักจั่นมาให้ แม่หมอนซื้อ 60 โต 30,000 กีบเด้อ จักจั่นนี่ แล้วก็มาลวกบวบ ลวกบวบกินกับ ลวกกินกับ นี่ก็ผักคะ สิลวกผักคะแน่ กินกับป่นจักจั่น เบิ่งหน่อไม้สุภาพเอามาให้พี่น้อง แกงหน่อเดียวก็เต็มหม้อพู้นแหล้วนี่ จักจั่น เฮาสิป่น เฮาขั่วล้าๆ บ่ได้ใส่หยัง บ่ได้ใส่เกลือเด้ ขั่วล้าๆ เด้ เพราะเฮาสิป่นเด้ ใส่น้ำปลาแดกอยู่ กินหมายสาดเนาะพี่น้อง ปีหนึ่งกินเทื่อหนึ่ง กินหมายสาด ขั่วจักจั่น กินไข่มันละแซ่บ ไข่จักจั่นนั่นหอมหอม ไข่จักจั่น มันยังแพง มันแพงเลย แม่หมอนว่าแพงเลยนี่ 20 โต 10,000 กีบ 20 โตต่อ 20 บาท เป็นเงินบาทนะ 20 โตต่อ 20 บาทเด้อ 20 บาทเงินไทย แล้วเรียบร้อย ลวกผัก ต้มบวบ จักจั่นก็เรียบร้อย เดี๋ยวก็เตรียมป่นพี่น้อง แล้วเรียบร้อย ป่นจักจั่นแม่หมอนเด้อ นี่ สีหน้าป่นจักจั่นเป็นแบบนี้เด้อ ตำใส่กับหอม ผักหอมป้อม หอมบัว ซอยหัวหอมแดงใส่ พริกป่นตำใส่นำกันเลย ป่นจักจั่นแม่หมอนน่ะ นี่ก็ลวกผักคะ เอาบวบ นี่ก็แหนม แจ่วปลาแดกเหมือนเดิม แต่งกินกับ มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า
สบายดีจ้าป้าลุง เบิดสู่ทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาร่วมพาข้าวนำแม่หมอน
อ้าว คือมาติบข้าวเลย เอาติบข้าวมาแน่ <laughs> สิกินข้าวบ่ลืมเอาติบข้าว
มากินเบิดกระปุกหนึ่งเลย
แต่ฮ้อนเลย ข้าวคั่วเฮ็ดกับข้าวก็ฮ้อน ฮะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เอฟซี หมดทุกคนเด้อ ทั้งลาว ทั้งไทย ทั้งต่างประเทศ ลูกๆ หลานๆ หมดทุกคน น้องนุ่ง เพื่อนมิตรสหาย รุ่นเอื้อย รุ่นหยังกะมากินนำกันเด้อ เออ นั่นแหละ เอามาโลด ฮะ แล้วลุงเพิ่นบ่กิน มานั่งเป็นหมู่ยาย
กินคุกกี้แทน
กินขนม
ครับ
มาแซ่บๆ นำกันเด้อ กินอาหารชั้นสูง <laughs> จักจั่น ใส่น้ำพอจูจี้ บ่ต้องใส่หลาย สุดยอด แซ่บ แซ่บแซ่บ ต้มถั่วแม่ซื้อมาลืมกิน
จ้ะ
แม่มอนก็เป็นหวัดเด้อพี่น้อง บ่สบาย เป็นหวัด บ่ได้ไข้บ่หยังดอก เป็นหวัดขี้มูกย้อยซื่อๆ หลายมื้อละ แซ่บดีได้ป่นจักจั่นนี่ เดี๋ยวที่จะบ่ได้ดอกกระเจียว ต้มดอกกระเจียวกินกับทั้งแซ่บ แม่เจ้าไปเฮือนสาวน้อย แม่เฒ่าน้อยบ่
บ่แม่นเขานอน เขานอนแล้วไปกับน้อง
เออ แม่เจ้านอนอยู่ห้อง
เราอยากนอน แม่อยู่ครอบครัว
เขานอนน่ะ อากาศเย็น คันอยากลุก
แม่ก็อยากนอนเนี่ย นอนแต่เว็นพุ้น มันก็ตื่นเช้ามานี่นอนเต็มอิ่มเลยนะ
ค่ะ กินแล้วแล้วก็แปรงฟัน แปรงฟันบ่ได้เหม็นปาก ราคานี่ก็แพงอะ 20 บาทหมดนี่ หยังก็แพง หยังก็แพง
มันมีคนเล่านิทานอยู่ เนาะเพื่อน
หืม
มันมีผู้เล่านิทานบ่
บ่เล่านิทานบ่เจ้ะ เอ้ยเนาะ คงบ่ได้คิดเมี้ยนจักสิเล่านิทานเรื่องหยังแหละ หลานอยากให้เล่านิทานให้ฟัง นางรุ้งมักฟังนิทานเด้ บ่ฮู้จักสิเอานิทานหยัง นิทานง่าย มีแต่นิทานตลกจ้ะ นิทานตลก เว้าความเหอะนำ มีอยู่ดอก เว้าดีบ่หรือบ่เว้า เรื่องโจรน้อยกับยาพ่อ
โจรน้อยกับยาพ่อ
โจรน้อยกับยาพ่อ
โจรน้อยเป็นหยัง
ยาพ่อขี้ถี่
ยาพ่อขี้ถี่โจรน้อย
ขอหยังก็บ่ได้ ในวัด ขี้ถี่ ยาพ่ออยู่วัดน่ะ แม่ออกแม่ตนขอเนี่ย ผัก มีผัก มีหมากฟัก หมากอึ หมากบวบ หมากแข้ง หมากเขือในวัดเนาะ เว้าน้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง ขี้ถี่ บาดนี้ยามจิหล่อ จิหล่อแบบเป็นขุยเต็มอยู่ในเดิ่นวัด ขุยจิหล่อหลายๆ นำเดิ่นวัด แบบมีแม่ออกสาวมาซาบาด เขาหาขุดจิหล่อรอบๆ อันนอกแคมวัดหั้นนะ เขาหาขุดนะหั้นแม่ออกสาว เดี๋ยวพอสิเล็กสิหลีกนี่แหละ สิเล็กสิแหลกนี่แหละ แม่ออกขาวก็ได้ เล็กน้อย เพิ่นเหลียวเห็นแหละ เพิ่นจะกินแมงจิหล่อ เนี่ยพออยากกินแมงกิโล เพิ่นเหลียวเห็น แม่ออกสาว เพิ่นเอิ้นเขา แม่ออกสาว โดย มาพี้ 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 ไปหยังยาพ่อ มาขุดจิหล่ออยู่พี้ อยู่เดิ่นวัดพี้หลายหลาย เพิ่นว่าได้
เพิ่นอยากกิน
เพิ่นอยากกินเด้ เพิ่นอยากกิน ให้เขาเอามาลงเพลลงจังหันเด้ ตอนเช้าเนาะ หลายอีหลีบ่ยาพ่อ หลายอีหลี มา มา มาขุด ขุดละถมเด้อ เพิ่นว่า โดย เขาว่า เขาก็ขามมา เขามาขุดแล้ว บาดนี้แม่ออกสาว
พอขุดเลยมา
เขาขุดเอา ขุดเอาแหละ
เนี่ย พอเห็นอะไร
บ่ได้เฮ็ดแนวใดแล้ว ฟังแม่เว้า ฟังอย่างเดียว ฟังแม่เว้า ได้แล้วก็เต็มของแล้วบาดนี้ เมือแล้ว ได้เต็มของเลย แบบพอแบบนี้ แม่ออก ตอนเพลน่ะเอาลงมาสันเพลเด้อ ขัวมาสันเพลเด้อ เพิ่นบอกเด้ เพิ่นบอกแม่ออกสาวน่ะ โดย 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 ออกสาวก็โดย โดย โดย ว่ะ ข้าน้อยสิเอาลงมาเพลว่ะ บาดนี้บ่ทันได้ฮอดเพลซ้ำ หากะ 10 โมงครึ่ง อยากกินแมงกิโลแฮง อยู่ด้วย ไปตีกลองเพลเดี๋ยวนี้ กูอยากกินแมงกิโลแล้วนี่ ไปตีกลองเพลให้แม่ออกเอาแมงกิโลลงมา ให้กูกินเนี่ย จักหน่อยก็แล่นแจ๊ดไป ไปตี ตึม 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 แล้วตีกลองเพลเนาะ
อะไรพระองค์อื่นเลย
บาดนี้ก็มีแหล้วแม่ออกแม่ตน บางคนก็เนาะ ก็ผู้เฒ่าผู้แก่ลงเพลแล้วบาดนี้ เพิ่นตีกลองเพลก็ลงเพลแล้ว กินนำเว้านำเด้อพี่น้อง หลานจากพังพื้น หลานจากพังนิทาน แต่งพาข้าว แต่งพาข้าว เพิ่นก็ย่างมา ไปส่องเบิ่งพาข้าวตัวนั้น มาส่องเบิ่งพาข้าวตัวนี้ มาส่องเบิ่งพาข้าวตัวนี้ ห่วย คือบ่มีแมงกิโล หึ เพิ่นว่าได้ บ่ได้ดอกแบบนี้ว่ะ มาขุดเอาแมงกิโลนี่ เดิ่นวัดกูแท้ๆ บ่เอาลงมาให้กูกิน เพิ่นว่า <laughs> พอสันเพลแล้วเรียบร้อยแล้วบาดนี้ สันเพลแล้วเรียบร้อยแล้วก็ เจ้าน้อย เจ้าน้อย มานี่ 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 แม่นหยังเนี่ยพ่อ มึงไปด่าให้กูเดี๋ยวนี้ อีแม่ออกสาวน่ะ หัน เฮือนอัน เฮือนแม่ออกสาวใกล้วัดน่ะ แคมวัดเด้ มึงขึ้นไปด่าเลย ด่าบ่อนหลักใต้วัดนะ หันเขาเจ้าตำหูกอยู่หั่น มึงด่าให้กู ด่าส่ำมึงสิด่าเด้อว่ะ ส่ำบ่ปิ ส่ำมึงสิด่าว่ะ โดย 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 โดย
ฟังความแท้
มึงสิด่าได้ มึงก็ด่าโลด กูบ่ฮ้ายมึงดอก <laughs> เนี่ยพ่อว่า ไปแล้ว เจ้าน้อยก็ไปแล้วก็แล่นแลกแจ๊ด ยืนให้บนทางเข้าวัดแล้วล่ะ ยืนแลกแจ๊ดอยู่แล้วนะ อีแม่ออกสาว เย็ดแม่มึง จะแม่นมึงตั๋วญาพ่อกูตั๋วคักตั๋วแน่เนาะ ตั๋วว่าสิเอาแมงจิหล่อมาให้ญาพ่อกูกิน บ่มีจักโต บ้าเนาะ จั่วน้อยก็คิดว่าอยากด่าเลยเนาะ ก็อย่าเว้าแม่หมอนเด้อ แม่หมอนสิเว้าตามมัน ญาพ่อสั่งให้ด่าเนาะ ให้ด่าซ้ำมาปีด่าได้ก็ด่า ญาพ่อบอกให้จั่วน้อยนะ ก็ด่าเลย อีแม่ออกสาว อีห่ามึง หอยใหญ่มึงเอ้ย หอยมึงหาใหญ่ซ้ำหน้าญาพ่อกูนี่แล้ว จะแม่นสู้นั่นเนาะ ญาพ่อพังเลยค่ะ มันด่าหยังวะ มันด่าแบบใดวะ พังเลยเหยียงหูฟัง มึงฮู้แล้วบ่ สูนี่บ่จักความเนาะ ไปตั๋วคักตั๋วแน่เนาะ ตั๋วญาพ่อกูเนาะ เออ อันนั้นสูนั่น กว้างส่ำปากญาพ่อกูนี่แหละ ฮูหอยสูนั่น กว้างส่ำปากญาพ่อกูนี่แหละ จั่วน้อย เด้ย มึงด่าหยังหั่น มึงด่าแบบใดน่ะ มันเนิ่งมาหากูหมดนะ คำด่าของมึงนั่น เขาบ่เครียดซ้ำ กูพี้เป็นคนเครียด เย็ดแม่มึง <laughs> จับเม็ดแสเลยตีจั่วน้อยบาดนี่พี่น้องเอ้ย พื้นนิทานก้อมเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อ แม่มอนเว้าแนวใดก็ได้ แม่มอนก็ได้พื้นตลกเฮฮานี่แหละสู่หลานฟังเนาะ <laughs> เป็นตาอยากหัว ให้นางเว้าหลายไปหันละ แม่มอนเว้าดอก มันขี้เหอะโพด ขอบอกคำเดียวเท่านั้นแหละ
12
อ้าว โอเค คลิปนี้กะแม่มอนลาเด้อ บาย
กินน้ำก่อน แต่ในคอแห้งว่า กินน้ำไปนี่ <laughs> เว้านิทานหลายอะ คอแห้ง